สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีคาเฟ่มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ คาเฟ่นี้ชื่อว่า krunlamun คาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่ที่อยู่ติดกับทะเลสาบบ้านหมอเลย ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องครัวซองมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในร้านกันนะคะ ภายในร้านนะคะ เขาจะแต่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ แล้วก็โคมไฟจะให้ความรู้สึกที่อบอุ่นมากเลยค่ะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนทางตู้ขนมค่ะ จะมีขนมให้เราเลือกทานหลายเมนูเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นมุมนั่งเล่นภายในร้านค่ะ มุมตรงนี้ถ้านั่งออกไปเราจะเห็นวิวทะเลสาบบ้านหมอเลยค่ะ วิวดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้นะคะเราได้สั่งเป็นชามะนาวโกโก้แล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสเค้กมาค่ะ ตัวบลูเบอร์รี่ชีสเค้กอร่อยมากค่ะ เพราะตัวบลูเบอร์รี่เนี่ยตัดกับชีสเค้กมากๆเลย ส่วนครัวซองที่นี่เป็นขนมขึ้นชื่อของทางร้านเลยนะคะ เราจะพาทุกคนนะคะไปดูบรรยากาศภายรอบร้านกันค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของด้านนอกของร้านนะคะ ที่มีโต๊ะให้นั่งเล่นแล้วก็ร่มรื่นวิวดีสบายมากๆเลยค่ะ มองออกไปก็จะเห็นทะเลสาบบ้านหมอเหมือนกัน ส่วนโซนตรงนี้นะคะ ที่เรากำลังจะเดินไปจะเป็นโซนทางด้านหลังร้านค่ะ จะเป็นเหมือนโซนสวนต้นไม้ค่ะ เพราะว่าบรรยากาศจะดีมากต้นไม้จะเยอะมากๆค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนให้อารมณ์แบบว่าเรามานั่งตั้งแคมป์เลยค่ะทุกคน อากาศที่เนี่ยเย็นสบายมากค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินออกไปของคาเฟ่ค่ะ ส่วนทางด้านขวาก็จะเป็นลานจอดรถ แวะกันมาให้ได้นะคะ